สวัสดีครับพ่อครับอ้ายแสนคือเก่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้อ้ายแสนพาดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง อุ่นข้าว <laughs> อุ่นข้าวเย็นบ้านเฮานี่ล่ะ ก่อนสิอุ่นก็ดังไฟก่อนพี่น้อง ออยไฟกัน <laughs> ดังเตาถ่านเตาฟืนเฮา พี่น้อง เตาแก๊สเอาไว้ถ้าใช้ยามฝนตก <laughs> ติดไฟใส่กันพี่น้อง นี่ อันนี้ออยก่อน อันแรก ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นดังบ่เป็นเด้พี่น้องเนาะดังเตาถ่านเฮาธรรมดานี่ <laughs> บ่แม่นนั่นเด้ เออ ลูกหลาน เกิดใหม่ใหญ่รุ่นพวง บางคนก็ดังดังบ่เป็นเด้ดังไฟ ไฟเตา ไม้อ้อยอ้อยไฟก่อน ดังแบบ บ้านๆเฮาจั่งซี้ล่ะ วิถีอีสานบ้านบ้าน ดังเตาฟืน นึ่งเตาฟืนพี่น้อง อันต้องใช้ไม้ไม้อ้อยก่อนไม้น้อยอ้อยก่อนเด้อ นะ อันนี้สอบถ่าน ถ่านอ้อยก่อน อึ๊บใส่เตาก่อนพี่น้อง ดังไฟ ลูกหลานผู้คนดังบ่เป็นอีหลีเด้พี่น้องเนาะดังไฟนี่เนาะ บ่ธรรมดาเด้ดังดังฟืนเฮา ซุมื้อนี้ ก็เฮ็ดสำบายแล้วเนาะ ติดแก๊ส มีแต่แก๊สเลย แต่ว่าอ้ายแสนก็ยัง มีเตาฟืน <laughs> ใช้ใช้ทั้งฟืนทั้งแก๊สล่ะพี่น้อง อือ ติดแล้วพี่น้อง นี่ ง่ายง่าย นึ่งข้าว อุ่นอุ่นข้าวเย็น อุ่นข้าวเย็นกินแลง ยามส่ำนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปหาเพื่อนเพื่อนช้าแหน่ ยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแลงเฮ็ดงายเนาะ ไปก็ไปจอดไว้ให้เพิ่นก็บ่ค่อยได้พิมพ์นั่นนะก็ยากแลงยากงายจั่งซี้ล่ะ อือ ดังไฟแล้ว เสร็จเรียบร้อยไฟดังไฟพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาหม้อนึ่งเนาะหม้อนึ่งหม้อนึ่งหม้อนึ่งมาค้างพี่น้องแต่ว่าต้องใส่น้ำก่อน <laughs> หาหม้องวางกล้องก่อนวางกล้องก่อนพี่น้องเนาะข้างหม้อนึ่งบัดนี้เอาน้ำใส่แล้วมาค้างพี่น้องบัดนี้ตอนต่อไปค้างหม้อนึ่งปึ๊บนี่น้ำใส่แล้วค้างบัดนี้หวดบัดหวดนี่ต้องเอาน้ำราดก่อนเด้อพี่น้องหวดต้องเอาน้ำราดก่อนเพราะว่าข้าวมันสิบ่ได้จั่งสิบ่ติดหวดเนาะหวดเราน่ะนี่หวดเอาบ้านเราพี่น้อง <laughs> นี่คันหวดเก่าดำแหน่จักหน่อย <laughs> หวดดำแหน่จักหน่อยพี่น้องจั่งซี้ล่ะ <coughs> แบบบ้านบ้านก่อนสิเอาข้าวใส่เราต้องเอาราดน้ำก่อนเด้พี่น้องน้ำราดให้มันเปียกข้าวจั่งสิบ่ได้ติดติดนำนำหวดเนาะอืมบัดนี้สิราดก็เอาน้ำราดก่อน <coughs> ราดเสร็จเรียบร้อยค้างตั้งปึ๊บพี่น้องตั้ง <laughs> ตั้งใส่หม้อนึ่ง ลูกหลานบางคนก็ บ่เคยเห็นเด้เนาะ อาจจะนึ่งบ่เป็น นะซุมื้อนี้เนาะ เด็กน้อยสมัยใหม่อาจจะเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง บัดนี้ก็สิจกข้าวใส่ อันนี้ บ่แม่นข้าวข้าวม่านะ เป็นข้าวเย็นเนาะข้าวเย็นอุ่น แม่นข้าวม่าก็สิเทใส่คือกันนั่นล่ะ ก็ก็ใส่น้ำคือกันล่ะแม่นข้าวข้าวสารก็ได้ข้าวม่าก่อนก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นข้าวเย็น สิอุ่นข้าวเย็นกินแลง เนาะ ล้างมือก่อน เอาของเขามาจกใส่กันบาดพี่น้อง ปึ๊บ ของเขามาแล้วอะพี่น้อง ของเขามาแล้วเราก็ จกใส่หวดขั้นตอนต่อไปจกใส่หวดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อันนี้อุ่น ข้าวเย็น ข้าวเย็น อุ่นกินแลง บ่อุ่นมันก็เย็นเนาะพี่น้องเนาะมันนึ่งแต่มื้อเช้านี้ จกนี่ เอาใส่นี่เฮ็ด ก้อน บ่ใหญ่จนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ก้อนพอดีพอดี ถือความร้อนแล้วมันจั่งสิได้ สลายละลายเร็วนะ นี่ล่ะ ใส่เลยใส่ไปเลยนี่ จกใส่หวดไปเลย เนี่ย นึ่งข้าว ตอนเช้าตอนแลงจั่งซี้ล่ะ วิถีอีสานบ้านเรา อืม ตื่นขึ้นมาก็ดังไฟ นึ่งข้าว พี่น้อง เฮ็ดแนวกินหุงหาอาหารกิน ตอนแลงก็นึ่งข้าวพู้นล่ะ ว่าบ่ได้กินข้าวเจ้าเนาะกินข้าวเหนียว บ้านอ้ายแสน ข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว นี่อุ่น ช่วงแลงนี่เป็นอุ่นพี่น้อง อุ่นกิน มื้อแลงก็จั่งสิมาไว้ มาข้าวสารไว้เถอะนึ่งตอนเช้า ใหม่นะ รอบเช้าเนาะ นี่ก็จกใส่ไปเรื่อยล่ะ เฮ็ดก้อนบ่ใหญ่ดอก เฮ็ดก้อน น้อยน้อยพอดี คันก้อนใหญ่มันบ่ละลายเดะ สั่วสิละลายนะ ไอน้ำเวลาไอน้ำขึ้นไป นั่นละลายเนาะนี่ บางผู้บางคนก็ ลูกหลาน บ่จักเพิ่นก็โจก เฮ็ดก้อนบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ ลูกหลานบ่จักเจ้าแล้ว พี่แล้วพี่น้อง ลูกหลานบางคน บ่เคยนึ่ง ใส่บักใหญ่จั่งซี้เลย <laughs> บัดนี้ยามเรานั่นมันบ่ละลายง่ายเด้พี่น้องเนาะถือความร้อนเราก็เฮ็ดก้อนน้อยๆเนี่ย นี่ก้อนน้อยๆลง นะ ก้อนน้อยๆ <coughs> จกใส่ ฮ้อนอบอ้าวพี่น้องมานั่งใกล้ไฟเฮ้อฮ้อนคักบาด อืม จกใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หอมควันไฟตั่ว ธรรมชาติเนาะดังไฟ เตาฟืนน่ะมันถือกลิ่นควันไฟมันธรรมชาตินะ อ้ายแสนว่า มักจั่งซี้เนาะมักนึ่งนึ่ง เตาฟืน คันบ่จำเป็นบ่ติดแก๊สดอกพี่น้องเนาะนอกจากฝนตกอีหลี <laughs> ฝนตกมันเปียก นึ่ง นึ่งเตาถ่านเรานี่มันก็ เตาถ่านเตาฟืนเราเนาะ มันธรรมชาติมันหอมควันไฟเนาะ หอมควันไฟ ได้ กลิ่นอายอรรถรส บ่กันเนาะพี่น้องเนาะ วิถีบ้านบ้าน จกใส่ ก่อนนี้เราก็บี้ออกน้อยๆ บี้น้อยๆลง อืม นี่ล่ะเฮ็ดก้อนน้อยๆเด้อ ลูกหลาน อ่าเฮ็ด บ่เป็นบ่จักวิธีก็เฮ็ดก้อนน้อยๆเด้ออุ่นอุ่นข้าว ก้อนน้อยๆ น้ำหม้อนึ่งก็บ่ใส่หลายจนเกินไปเด้อพี่น้อง อ่า ลูกหลานบางคนเพิ่นก็เทโจกใส่เครื่องน้ำเครื่องน้ำหม้อนึ่งเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะลูกเต้า บางคน นี่ล่ะ น้ำก็ใส่พอดี จักครึ่งขันเรานี่ล่ะเพราะเราอุ่นข้าวเย็น บ่ใส่หลายจนเกินไป หวดเราก็ราดน้ำเปียกๆก่อน เราก็จกใส่ เราก็เฮ็ดก้อนน้อยๆ อืม ก้อนน้อยๆพี่น้อง เพื่อ ให้น้ำขึ้นไป ข้าวเราก็สิ ละลาย คายตัว ได้เร็วนะ เออไอน้ำไปแทรกซึมเข้าไปนำข้าวเรา ก็สิสุกเร็ว เราเฮ็ดก้อนน้อยเนาะ ไอน้ำก็แทรกซึมเข้าไปเราก็สิละลาย เราก็ส่ายเร็วจ้ะได้ส่ายเร็วพี่น้องเฮ็ดก้อนใหญ่ๆเลยก็ บ่ไอน้ำมันก็สั่วสิ เข้าไป ในก้อนข้าวยากเนาะ อันนี้ก็นี่ล่ะ วิธีนึ่งข้าว อุ่นข้าวเย็นบ้านเรา นี่ล่ะพี่น้อง คนรุ่นใหม่หลายผู้หลายคนอาจสิบ่ บ่เคยเฮ็ดก็ ก็มีเดะเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเราเนาะ ลูกอีสานบ้านเราต้อง ดังไฟเตาฟืนเป็นเดะ <laughs> นึ่งข้าวได้เป็นเดะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเราเนาะ แต่สมัยใหม่เพิ่นก็ เด็กน้อยสมัยใหม่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดดอกเนาะ <laughs> มีแต่นี่ล่ะ พ่อแม่นึ่งสู่กินล่ะ เออ นึ่งสู่ลูกสู่เต้ากินนั่นล่ะพี่น้อง อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องบาดนี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เราก็รอใส่รอใส่ใส่กล่องบัดนี้ คลิปนี้ก็ วิธีนึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะอุ่นข้าวเย็นวิธีนึ่งข้าววิธีดังไฟดังไฟเตาฟืน ฝากพี่น้อง เบิ่งไว้นะครับ ฝากพี่ตอนน้องไว้เนาะอาจจะลูกหลาน เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องดังฟืนดังไฟเตาฟืนเป็นจั่งใด นึ่งข้าว หวด อืมเป็นจั่งใด นะครับ ก็ ฝาก พี่ต้นน้องฝาก เอฟ ซี ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายแสน ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ คลิปนี้ให้เบิ่งวิธีนึ่งข้าวไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ ที่เข้ามารับชมอ่าก็ขอให้ อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านเนาะครับเนาะพี่น้องครับ อ่าเฮ็ดได้หยังก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็อ้ายแสนเอาไว้เท่านี้เนาะลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ